เด้อ พี่น้องแม่ใหญ่เอ้ย นี่มาขอบักไม้ได้ บ่ให้ท้วงให้ตื่นเด้อ เดี๋ยวนี้ลูกหลานสิมาบักไม้ทำความสะอาดให้ ย่านไม้มันหักทับเฮือนซานซุเจ้านี่แล้ว กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้สิพาพี่น้องมาบักไม้ออกจากนี่พี่น้อง พี่น้องเห็นข้างหลังบ่าวเวิ่นก็คือเป็นธาตุ บ้านบ่าวเวิ่นเอิ้นธาตุพี่น้อง ธาตุปู่ ธาตุย่า ธาตุพ่อเฒ่าแม่เฒ่า หรือฝั่งไทยเขาเอิ้นก็ว่าจะสุสานกันบ่พี่น้อง เอิ้นสุสานบ่ มันสิมาบักไม้ออกพี่น้อง มันหกมันหาบจักกะดอนี่ สิมาบักต้นไม้นี่ มันใหญ่พี่น้อง ย่านมันหักทับเฮือนซานเขาเจ้า นี่ก็คือเป็นบ้านบ่าวเวิ่นเอิ้นธาตุพี่น้อง บ่อนที่เก็บกระดูกไว้ เก็บอิหยัง ไทยเขาเอิ้นอัฐิบ่พี่น้อง บ่าวเวิ่นกะบ่ฮู้คือกันเนาะ นี่คือเป็นของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้อง นี่คือเป็นบ่อนเก็บ เอิ้นว่าบ่อนเก็บกระดูกก็ได้แม่นพี่น้อง บ้านบ่าวเวิ่นเอิ้น มื้อนี้เฮาสิมาบักไม้ทำความสะอาดในนี้ก็แม่นพี่น้อง ทำความสะอาดบักไม้ออกนี่ ต้นนี้มันต้นใหญ่ ย่านลมพัดมา มันหักทับเฮือนซานเขาเจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาบักไม้ออกจากอันนี้พี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาทำความสะอาดบักไม้ออกจากสุสานพี่น้อง ว่านั่นก็ว่าจะออกจากธาตุของพ่อเฒ่าแม่เฒ่านี่ สังเกตพี่น้อง มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ห้าพ่อพี่น้อง นี่ของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะอยู่นี่ ปู่ย่า อยู่นำกันเบิดนี่พี่น้อง ตอนนี้สิมาขอบมาบอก มันสิมาบักไม้บักตอกเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าแต่นี่บ่ให้ท้วงให้ตื่นได้ สิมาบักไม้บักตอกในนี้ บ่ให้ท้วงให้ตื่นได้ ลูกหลานสิมาทำความสะอาดให้ บักไม้ออกแต่นี่ บ่ให้ท้วงให้ตื่น สิมาบักไม้แล้วทำความสะอาดออก นี่แล้วมันหกมันหาบจักกะดอ ปู่ย่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่บ่ท้วงตื่นเด้อ ตอนนี้เฮากำลังเอาเชือกสิผูกง่าตอนดึงมาพี่น้อง เพราะว่าย่านมันหักไปทางนั้นพี่น้อง เพราะว่าไม้มันเนื่องไปทางนั้นอยู่แล้ว ย่านมันไปถืกเฮือนซานเขาเจ้า ก็เลยสิเอาเชือกผูก เอาไม้ตั้งไว้ ผูกแล้วก็บัก แล้วก็ดึงลงมาพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งมาชมกัน ว่าสิใช้วิธีใดเพื่อสิบ่ให้มันหักไปทับเฮือนเพิ่นเนาะ เฮาต้องใช้เชือกดึง มันสิได้บ่ ลองเบิ่งพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้เฮากะสิลงมือตัดแล้วพี่น้อง ถือว่าลงไปตามทิศทางพี่น้องเอ้ย หักไปแล้วยังง่าหนึ่งพี่น้อง เหลือง่าตัวที่มันเดไปทางธาตุไปแล้วพี่น้อง เฮายังผูกเชือกบ่ได้ ต้องผูกเชือกดึงตัวนี้ เพราะมัน ตอนนี้ผูกเชือกได้แล้วพี่น้อง ง่าทางนี้ก็บักหักเป็นที่เรียบร้อย ถือว่าปลอดภัยดี ยังเหลือง่านี่ <laughs> อันตรายนี่พี่น้อง หมอนี่แหละโอกาสสูงเลยพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ใส่เชือกนี่ วิธีของเฮา ใส่เชือกดึง เดี๋ยวมาเบิ่งมาชมกันพี่น้องว่าสิผ่านบ่งานนี่ จั่งใดก็บ่ต้องให้มันไปพุ้นอยู่แล้วพี่น้อง มาเบิ่งวิธีเฮาใช้วิธีนี้ เอาเชือกผูกดึงพี่น้อง ตอนนี้เฮาสิมาบักกันพี่น้อง สำเร็จ สำเร็จ ถือว่าผ่านงานนี้สำเร็จพี่น้อง ถือว่าหักลงมาอย่างดีอยู่ ไปตามที่เฮาเอาไว้อยู่พี่น้องนี่ ก็ถือว่าวิดไป แต่จริงมันบ่ห่างปานใด๋พี่น้องนี่ ประมาณ 3 เมตรเองนี่ 3 เมตร 4 เมตรบ่ฮอดนี่ ถ้ามันลงขาดไปเนี่ย เบิ่งง่าไม้ฮะ ไกลๆ เลยพี่น้อง เกือบไป ก็ถือว่านี่แหละ เฮาก็ขออนุญาตเพิ่นคักแน่พี่น้อง ขอบอกเพิ่นเรียบร้อย เพิ่นก็สิซุกยู้มาซ่อยเนาะ นี่ลงมาอย่างถือว่าดีงามอยู่พี่น้อง ลงมานี่ก็เหลือแต่ง่าน้อย เฮาถึงบ่มีปัญหา ช่วงนี้มันน้อย เบิ่งข้างหลังก็ฮกฮาบเบิดพี่น้อง หลายปีบ่ได้มาทำความสะอาด บางทีเพิ่นก็สิได้บักตัดออกเบิดทางนั้น ส่วนนี้เป็นบ่อน บ้านบ่าวเวิ่นว่าบ่อนตั้งธาตุ แบบว่าเพิ่นตระกูลของบ่าวเวิ่นนั่นแหละพี่น้อง ที่มาเอาไว้เก็บไว้อยู่ในนี้ แต่ขอพี่น้องกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะ ความน้องคนชนบทเฮาพี่น้อง เบิดมีเวียกบ้านเฮา มีโฮงจักรโฮงงานกะ ไม้นี่เฮาบักลงมากะมีประโยชน์พี่น้อง บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะ เอาลงเตา เอาลงเตาไปเผาถ่าน นี่พี่น้อง ถือว่าได้หลายพอสมควรนี่ ถ้าเผาถ่านนี่ ถ้าเป็นเงินก็ละ เป็นพัน 2,000 บาทพู้นแหละพี่น้อง เพราะมันกกมันก็ใหญ่พอสมควร เบิ่งง่ามันนี่ นี่พี่น้อง ตัวนี้แป้นคักแล้วพุ้น เฮาก็บันเป็นที่เรียบร้อยนี่ ตัวนี้แป้นคักพี่น้อง ไม้ก็เหลือบ่หลายเบิดแล้ว ตัวนั้นมันอยู่ไกลก็สิจ่งไว้พี่น้อง มันอยู่ห่าง ถือว่านี่ผ่านไปด้วยดีพี่น้อง บักไม้ก็ถือว่าบ่ทับบ่ซูนบ่ต้องเฮือนเขาเจ้าเพิ่น เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาพี่น้องที่ได้ฟังเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า มื้อนี้มาทำความสะอาด หรือว่ามาบักไม้ถางป่าออกจาก บ้านเพิ่นว่าธาตุเนาะ หรือว่าคนไทยเอิ้นว่าจั่งใด สุสานบ่ สุสานเก็บแบบดูกเก็บหยังของตระกูลเนาะพี่น้องเนาะ คาวปู่คาวย่าเฮา เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อน โอ้ย แดดจะกะด้อพี่น้องเอ้ย สบายดี